พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น ครั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักการดำรงอยู่ของพระศาสนาจักรนั้นได้รับการเบียดเบียนมาตั้งแต่แรกเริ่ม ในพระวาจาวันนี้เราจึงได้เห็นบรรดาอัครสาวกถูกจองจำในคุก ทั้งที่พวกเขาทำกิจการดีอย่างที่พระเยซูเจ้าเคยทำ พวกเขาช่วยเหลือให้คนได้พบกับความรอด ซึ่งแตกต่างจากศาสนาที่มีอยู่แต่เดิม ความใหม่นี้เองซึ่งนำมาซึ่งความอิจฉาและเกลียดชัง ศาสนาที่ถูกนำมาใช้เพื่อหาผลประโยชน์ย่อมไม่ใช่หนทางที่จะนำสู่ความรอดที่แท้จริง ต่างจากความจริงที่พระเจ้าทรงนำมาให้ ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงช่วยผู้ที่ทำงานของพระองค์ให้สำเร็จเสมอ เมื่ออัครสาวกอยู่ในคุก ทูตสวรรค์ได้มาเปิดประตูนำพวกเขาออกไป และสั่งให้เขาทั้งหลายไปที่พระวิหารเพื่อประกาศพระวาจา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องง่ายสำหรับพระเจ้าที่จะจัดการคริสตชนที่เชื่อและพร้อมที่จะเป็นเครื่องมือของพระองค์ ก็จะได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์โดยไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางได้ เหมือนที่อัครสาวกได้กลับไปประกาศพระวาจาเกี่ยวกับการมีชีวิตใหม่คริสตชนที่ได้รับโอกาสดีๆก็ต้องใช้ เพื่อทำตามแนวทางอันดีงามในพระเจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นยังสอนเรื่องความวางใจในพระเจ้า และการทำงานที่ไม่ใช่เพียงเพื่อตนเอง แต่ยังต้องเป็นการทำเพื่อผู้อื่นด้วย เมื่อมหาสมณะและคนอื่นๆคิดจะนำตัวอัครสาวกมาลงโทษ แต่พวกเขาไม่พบบรรดาอัครสาวก และมีผู้มาบอกว่าพวกท่านกำลังประกาศสอนในพระวิหารอย่างเปิดเผย สิ่งที่เกิดขึ้นจึงเป็นการสร้างความประหลาดใจให้กับมหาสมณะและคนทั้งหลาย สิ่งเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้พวกเขาไม่กล้าทำอะไรรุนแรงต่ออัครสาวก หากคริสตชนได้ไตร่ตรองชีวิต เราอาจรับรู้ได้ว่า เหมือนกับบรรดาสาวกที่เห็นว่า พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงทำสิ่งต่างๆอย่างที่ทรงพอพระทัย ดังนั้นการได้อยู่กับพระเจ้าจึงทำให้ไม่ต้องหวั่นเกรงสิ่งใด วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงทวีความเชื่อแก่เรา เพื่อเราจะได้ก้าวหน้าไปในหนทางที่เปี่ยมด้วยความมั่นใจในพระหรรษทาน ที่พระองค์จะทรงประทานให้กับผู้ที่ทำงานของพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารักถึงแล้วนั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด